ปึ๊บปึ๊บปิ้วปิ้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม เอส บี เค สิบหก ค่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันจากสนามที่เล่นไว้ก็คือสนามประเทศอเมริกาโหมด hard เหมือนเดิมสตาร์ทจากที่สุดท้ายเหมือนเดิม โอเคเราไปเริ่มกันเลย เข้าเกมไวมากเลยวันนี้ กลยุทธ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ แซงให้ได้ตั้งแต่ ภายในสองโค้งแรก เก็บอันดับให้ดีที่สุดแต่ต้องระวังโค้งนี้หน่อย เบรกทีหน้าทิ่มเลย อุ๊ปส์ผิดแผนแล้ว ผิดแผนไหมนั่นไง หลุดออกไปแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหยียบ <laughs> เส้นแดงไว้อุ้ยผิดแผนไปนิดนึงนะคะปกติจะแซงได้เยอะกว่านี้นะ อุ๊ปส์ โอเค ไม่น่าเกลียด ก็บ้าแล้ว โอ้ไป โอเคตามตามทันสองสองคนข้างหน้าแล้วนะคะ เร่งไปเลย โค้งข้างหน้าต้องรีบแซงแล้ว แซงได้ไหมแซงได้ไหมแซงไม่ได้นะคะ แผนเราก็คือจะต้องแซงนักแข่งคนอื่นให้ได้ภายในอ่าก่อนโค้งนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ผิดแผนไปแล้ว อุ้ย ค่อยตามมีอีกหลายรอบแต่ถ้าแข่งรอบเดียวนี่จะจะเดือดร้อนอยู่นะ อู้ไล่ไล่ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ไล่ไล่ถึงแล้วอุ้ย มีสะกิดกันเล็กน้อยนะคะเกือบล้ม ล้ม พูดผิดนะคะ มีปัญหาเฉพาะลอลิงรอเรือดัดลิ้นมั่วเลยโอเคผ่านไปแล้วหนึ่งรอบสนามนะคะตอนนี้เรานำเรียบร้อย โค้งนี้ต้องค่อยๆแตะเบรกนะคะ เดี๋ยวรถ เดี๋ยวอ่าล้อล้อหลังจะยกเอา มันจะคุมรถไม่ได้นะคะถ้าเบรกกดเบรกแรงเกิน ในอ่าโค้งที่ลงเนินนะคะโอเคมีเสียงตามมาข้างหลัง ไม่กล้ากดดูโอ้โห
Surprise, motherfucker.
โอ้โห ยังใกล้ หนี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  อู้ตามติดเป็นปิงเลย โอ้โห ทำไมมันเร็วจังอะ อุ้ยชน เราเราเราขับช้าไปเหรอถึงกับชนเลย เขากำลังจะ บวกหนีนะคะ ก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกับที่สนามมิซาโน่ไหมนะคะที่ที่นำเราไปเป็นสิบสิบวิค่ะไม่รู้ไม่รู้รถคันนี้ไหม จำไม่ได้แล้ว แต่แต่ก็น่าจะใช่นะคะ โอเค ตอนนี้น้อง ไปอยู่ที่สามแล้ว ตอนนี้เป็นโจนาธานเรย์ที่ตามหลังเรามานะคะ รถคาวาเบอร์หนึ่ง เบรกเบรกเบรกอยู่ไหมเบรกอยู่ไหม โอ้ย บานออกไปเล็กน้อยนะคะ รอบสุดท้ายแล้วยังโดน อุ้ยไม่โดนตามแล้ว สนามนี้เล่นเล่นง่ายอยู่นะ ถ้าไม่นับโค้งไอ้โค้งต่อเนื่องกันโค้งนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าเรารู้จังหวะการเข้าเล่นบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะชินเองค่ะ ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้น สนามต่อไปเล่นยากกว่าของประเทศเยอรมันค่ะ ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย อุ๊ปส์ โอเค โค้งนี้ ทิ้งระยะห่างจากที่สองเยอะอยู่ค่ะ ค่อยๆเข้า ใจเย็นๆก็พอ อุ้ย โอเค เราเสียบคืนได้แล้วหลังจากโดนแซงโค้งเมื่อกี้ ทริคแนะนำนะคะ เวลาเข้าโค้งตรงนั้นพยายามอย่าเหยียบคันเร่งเพิ่มค่ะ ให้ให้ปล่อยมือออกจากคันเร่งแล้วพยายามคุมแต่เบรกไว้นะคะ พอออกจากโค้งตรงนั้นไอ้โค้งหยักๆอ่ะ เออ ค่อยค่อยค่อยกดคันเร่ง มันจะไม่พุ่งนะคะ โอเค จบแบบสบายๆค่ะ ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ทำเวลาช้า เพราะว่ามีคนทำเวลาเร็วกว่านะคะ โอเค มาดูผู้นำในตารางก็คือเรานะคะ ห่างจากที่สองตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คะแนนนะคะ ก็ถือถือว่าค่อนข้างลอยตัวเนาะ ถ้าเราเอ่อไม่ผิดพลาดอะไรยังไงก็ชนะอยู่แล้วค่ะลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอิมไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะบอกว่า thanks for watching ค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ